กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่อู่สอสมบัติอู่เฮียบัตรของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะพาชมรถสวยๆ1คันนะครับก็จากทางอู่สอสมบัตินะครับ รถของคุณสุพจน์นะครับคันนี้ก็ต่อเป็นรถวิ่งดินหินทรายนะครับ FXZ 360 ครับแปลงหน้าจิก้าชุดแต่งจัดเต็มเหมือนเดิมครับ นี่เพ้นชื่อด้านข้างตัวรถสวยงามมากๆนะครับสำหรับจิก้าคันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปพาชมกันดูนะครับว่าคันนี้มีชุดแต่งสเปคเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ หล่อมากๆนะคันนี้สีสวยสดงดงามสุดๆเลยครับผมชอบมากเลยนะทรงนี้คีนตาดีครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าคันนี้ชุดแต่งมีอะไรบ้างแล้วก็สเปคเป็นยังไงนะครับมาไปชมกัน มาครับเรามาดูคันนี้กันนะครับก็จะเป็น FXZ 360 นะครับแปลงหน้าจิก้ารถก็ต่อวิ่งดินหินทรายนะครับชุดหน้าของเขาก็จะแปลงหน้าจิก้านะครับพร้อมกับทำกันชนใหม่เป็นยื่นย้ำกันชนเลดพร้อมชุบโครเมียมพร้อมติดตั้งคานไฟสปอตไลท์ราวล่างราวบนกระจกนาซากระจกเล็กเรียงเต็มนะครับมิชลิน3ตัวใบปัดน้ำฝนแบบมีด พร้อมกับชุดคานไฟข้างบนหัวเก๋งรถด้วยนะครับพร้อมกับป้ายชื่อของเจ้าของรถนะครับ คันนี้นี่หล่อมากๆนะเงาวิบวับไปหมดทุกจุดเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ พามาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะมีกันศาสตร์เลดบันไดเลดครับมือจับก็ชุบโครเมียมนะครับผมพร้อมติดสติกเกอร์เรืองแสงนะครับ ย้ำซุ้มบันไดก็เงาสุดๆเลยครับผมนี่ขาวจั๊ว มาครับสำหรับสเปคกระบะตัวแม่นะครับก็จะเป็นกระบะแผงอลูมิเนียมนะครับเสาใหญ่หัวท้ายนะสเปคกระบะกว้าง 2.55 เมตรครับสูง 1.90 เมตรรวมฝั่งพื้นยาว6เมตร20ครับผมสีก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดเขียวนะครับเพ้นคำว่าจิรวดีแอนพงศธรนะครับผมเป็นชื่อเจ้าของรถนะ กระบอกดำเป็นกระบอกดำ15 ตันแกน100 มิลนะครับผมส่วนกระบะตัวลูกนะครับแก๊ปหน้าตัวลูกก็จะเพ้นเป็นลายฮวงจุ้ยนิดนึงเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเจ้าของรถนะครับพร้อมติดป้ายชื่อซับพงศธร ลวดลายงานสีของเขาค่อนข้างที่จะคมและชัดเจนมากนะครับ สำหรับสเปคกระบะตัวลูกนะครับกว้าง 2.55 เมตรสูง 1.90 เมตรรวมฝั่งพื้นยาว6เมตร80ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมงานเจ้าของรถนะครับ มารับรถพอดีเลยนะครับ สวยงามมากหล่อจริงๆ <laughs> กุญแจดอกเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ย สุดยอดนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ฤกษ์งามยามดีถึงเวลาออกอู่เรียบร้อยนะครับ กลับบ้านไปขนเงินขนทองครับผมก็ขอให้เจ้าของกิจการรถพ่วงนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับ แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดการเดินทางนะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0813758289 นะครับ แล้วก็ 0899188866 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม